สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง FC สุภสุคนครับผมนะครับวันนี้ก็อยู่กับบ่ต่ำคือเก่าครับพี่น้องนะครับพาพี่น้องครับมาเบิ่งควายงามๆนะครับอยู่มื้อนี้อยู่คอกควายของแม่ลักนะครับบ้านโนนสมบูรณ์ ตำบลนากว้างอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับมาอยู่คอกของพ่อลักแม่เลิศนะครับวันนี้ก็ สิมีมาเปิดราคาอยู่ 2-3 ตัวนะครับเดี๋ยวจะไปสอบถามแต่ละตัว นะครับว่าแม่เพิ่นจะเปิดราคาอะไรปานใด ไปรับชมกันเลยครับ แม่ลักสวัสดีครับผม
เดี๋ยว จ้าสวัสดีค่ะ
ครับวันนี้ก็ มาเยี่ยมมายามนะครับแม่หลักคือเก่านะครับ
จ้า เดินแล้ว
<laughs> โดนแล้วนะครับว่าได้มาหามาเยี่ยมมายามแม่เลยนะครับ
หายไปโดนแล้ว
มาวันนี้ก็นะครับบังคับเปิดนะครับ
จ้า
สาวๆนะครับวันนี้มีแต่สาวๆนะครับ
จ้า
ผม เอาตัวแรกกันก่อนเลยน้องชื่อยังครับแม่ตัวแรกนี่
พรรษาค่ะ
น้องพรรษาเนาะ
น้องพรรษา
น้องพรรษานี่เป็นลูกของใครแม่
ลูก ก็เจริญค่ะ
ลูกเก่าเจริญ
จ้า
เอกสารครบแล้วเนาะ
จ้า
เอกสารครบตอนนี้สูงเท่าไหร่แม่ความสูงของน้อง
ประมาณ138เลยล่ะ
38 39เนี่ยเนาะ
จ้า38 39 เราไปประกาศดอกกัน
บ่ขาดนะครับผมลูกเก่าเจริญ นะครับ เบิ้งนะครับเบิ้งต้นตัวเอา นะครับหัวโหนกดีนะครับเขาเปิดตาแต้มขวัญคู่ซองทาง นะครับข้อใหญ่ข้อตันนะครับนี่
หวนจุลูล่ะ
โอ้ตันจุลูเลยนะครับ
จุลูแม่นี่
ถุงเท้าขาวนะครับกำไรหนาหลังเลยนะครับสำหรับน้องพรรษานะครับ
ขึ้นรอบนึงแล้ว
ขึ้นรอบนึงแล้วเนาะ
ขึ้นรอบนึง
แสดงว่าอายุไรได้ไหมครับสูงอายุไหมแม่
อายุก็สิได้มันแขวมันร่อนแล้วได้แขวออกแล้วคู่นึงแล้ว
2 ปีกว่าเนาะ
2 ปี 2 ปี 6 เดือน
2 ปี 6 เดือนก็คือว่า
6 7 เดือนนี่ละ
ขึ้นรอบหน้าก็ใส่เลยเนาะแม่เนาะ
จ้า
ขึ้นรอบหน้าก็ใส่เลย อู้นะครับคมดีนะครับ หน้าสวยหน้าคมข้อตัน นะครับเดี๋ยวเบิ้งนุ่มก่อนนะครับเบิ้งนุ่มนุ่มสาวมันเป็นนี่
นมมันก็พร้อมละ
<laughs> นะครับพร้อมแล้วนะครับนี่
จ้า
เบิ้งถ่ายเบิ้งหางกัน คนหางไงถ่ายไง นี่ครับนุ่ม
เปิด
สีชมพูสวยๆเลยนะครับนี่เรียบหน่อยดี อ่ะนะครับ
นี่ละ
เชื่องแล้วเนาะเชื่อแค่หลอกแค่หลัง
เชื่องช่วยไหมนี่เชื่องไร
โอ้ นะครับอ่ะเบิ้ง
กิน
รอบๆกัน
ดี
นะครับอันนี้คือ นะครับเปิดให้พี่น้องได้รับชมกันซื้อได้พี่น้องเด้อนะครับผม
เรียกไรเรียกกันมัน
มักคอยวานะครับ กล้วยสาวนะครับน้องพรรษาสูง138นะครับผม38
จ้ะ
39นะครับพี่น้อง
ค่ะ
ลูกเก่าเจริญนะครับเอกสารครบนะครับต้นตัวดีนะครับตำนงตำหนิบ่มี นะครับพร้อมผสมเลยนะครับ
นี่ตรงนี้ดอก
งามๆกินยาดีไหมเนาะ
หูไรกินยาดีกล้วยแม่นี่ จ้ะกินยาดี
ว่าจะปล่อยกินรวด <laughs> นำเลยนะครับนี่ น้องพรรษานะครับ
จ้ะ
เงียบราคาได้ไหมเปิดเป็นไรประเด็นคือน้องพรรษาเนี่ย
แกเปิดไว้15
150,000เนาะ
ค่ะ เปิดเพื่อต้อนละ
150,000 เปิดเพื่อต่อ
เพื่อต่อเปิด
นะครับนี่ เบิ้ง รอบๆไกลๆกันนะครับ
แบบนี้แหละ ดีๆลูก
ผู้ใดมักไซ นะครับก็เจริญกะนะครับโทรสอบถามแม่รักได้แม่รักครับบ้านเฮาอยู่บ้านไหนแม่
บ้านโนนสมบูรณ์ค่ะ
บ้านโนนสมบูรณ์
โนนสมบูรณ์ตำบลนากว้าง
ตำบลนากว้าง
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองจังหวัดอุดรแม่เนาะ
ค่ะ
แม่รักขอเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรเบอร์เก่าบ่
เบอร์เก้า
เบอร์ใดบอก
085
085
747
747
2397
2397ได้ไหมเนาะ
ค่ะ
เอาแม่พ่อของปากของพ่อเดี๋ยวเอาตัวต่อไปนะครับผมครับอีกตัวหนึ่งครับของแม่รักนะครับ เป็นควายหน่อยนะครับแม่หน่อยแม่รักจักปีแล้วครับแม่น้องแม่
จ้ะ ได้ปีหนึ่งเดือน
1 ปี 1 เดือน
1 ปี 1 เดือน
ป่า <laughs> สูงเลยอะไรแม่ก็สูงเกินเดือนเลยนี่
แต่ว่ามันสิสูงอะไรบ่แม่บ่ได้วัดเพียเนี่ย
ที่ทวมหัวแล้วว่า34 35ได้ป่ะ
สิพูดละ
ประมาณนี้ <coughs> นะครับนี่
จ้ะ บ่ได้วัดจักเที่ยแม่ก็140เนาะ
เป็นลูกผู้ใดแม่
อันนี้ลูกเพชรเนื้อเก้า
ลูกเพชรเหนือเก้า
เพชรเนื้อเก้า
แม่เพิ่นนี่เป็น
แม่เพิ่นกะมูลาออกมาไทยๆเบิดแล้วละบ่แม่นมูลาซ้ำดอก
นะครับนี่ อู้ยนะครับกล้วยปี 1 เดือนไหม ท่วมหัวเหรอ นะครับท้ายยกศอกยกสูงแล้ว
สูงยาวดีเพิ่นเอาแม่นี่งามพร้อมหน้าตาดี
แม่นเอียที่มันเขาขายไปนั่นบ่
แม่นที่แม่ขายไปอัน250,000ละ
ครับเดี๋ยว
ใหญ่มัน
เย่มัน
ใหญ่นั้นน้ำผึ้ง
น้ำผึ้งนี่เนาะ
น้ำผึ้งลูกเบิ่มอันนั้น
นี่ไหม ลูกเบิ่ม อันนี้ลูกเพชรเนื้อ
วันนี้ก็ได้ตัวแม่ <laughs> จ้าลูกใหญ่มันก็ตัวแม่ตัวนี้ก็ตัวแม่ท่านให้ลูกดีอยู่แม่นั่น
ลูกเย่กับตัวเมียเนาะ อันนี้กับตัวเมียอีก เอา ว่าไปได้วันนี้ เปิดเลยเปิดเลย เปิดเรื่องแพงรวด
เออ
นะครับ
ถ้าแม่เปิดไป200,000
อันนี้เราเรียน เปิดไป200,000เนาะ
จ้า
ครับพอเย่กับ2 กัวอยู่เนาะตอนนั้นเนาะ
จ้า
2 กัวนะครับนี่
ตามนั้นมันหั่นละเปิดไว้กับเพื่อต่อ
เย่กับ โอ้เย่ท่วมหัวแล้วนะครับตอนนั้น
ค่ะ
ท่วมหัวเลย137 38นะครับตอนที่แบ่ง ไปทางเหนือนะครับ
จ้า
อันนี้ก็ลูกแม่เดียวกันนะครับแข้งขาดี นะครับ นี่ ถุงเท้าขาวกำไรหนาหลังเลยนะครับท้ายยกสูงขวัญ หาเงินหาทองมีนะครับก้นหางไงหางลำ นะครับเรียบน้อยจิกดีนะครับเนื้อหนังสีชมพูนะครับผม200,000 บาทนะครับผม
อันนี้พ่อแม่ลูกด้วยนี่
อันนี้ประมาณนะครับเด้อ อันนี้เป็น นะครับ
ยืน
อยากมาน้ำเขากล้องนะครับผมนี่
อยากเข้ากล้องน้ำเพิ่น
นะครับผมอ่ะนะครับราคาก็อยู่กับ
ปวดไหล
เจ้าของนะครับผมมักค่อยว่านะครับมาเบิ่งหน้าคอกหน้าฟาร์มเอา นะครับผมอ่ะแม่เอาตัวอ่อนตัวน้อยมาเป็นตัวที่3ไหมเนาะตัวที่3ตัวที่3เป็นซีกันแม่
จ้า
เทพจังก่อน เทพมังกรเลยป่ะ
เก็บมาก่อน
เทพมังกรนะครับนี่
เรื่องไว้จ้ะ
เป็นลูกของไอ้เจ้าซูเปอร์นะ
ซุปเปอร์ลูกซุปเปอร์จ้ะ
ครับ ลูกซูเปอร์ครับพี่น้องนี่
จ้ะ
จักเดือนจักปีแล้วแม่นี่แม่
ฮอดเดือนพฤศจิกาที่สิเต็มปี
พฤศจิกาเดือนหน้าพุ่นตัวนี้
จ้า
เอาเดือนนี้ยัง11เดือนตัวซั่น
จ้า
ป๋า11เดือนก็สิสูงเนี่ย
มันกินนมแม่นอยู่เด้เนี่ยยังบ่ทันได้ออกนมอยู่
ป๋า 11เดือนครับควายน้อย11เดือนครับพี่น้องนี่ นะครับควาย11เดือนนะครับลูกชายของเจ้าซุปเปอร์ นะครับสีดอกเหล้าสวยๆหุ่นขวัญเบิ้ง นะครับเบิ้งถ่ายมุ่นเลยครับนี่ นะครับแข้งขาใหญ่นะครับ โอ้เนื้อหนังสีชมพูดีนะ
ซ้ำกันกับเทพประธานอะไรนี่ท่าน
โอ้ไข่นะครับไข่สวยเนื้อโอ้ถ่ายใหญ่ นะครับผู้ใดมองหาพ่อพันธุ์อยู่นะครับนี่ สายประกวดนะครับนี่เอาไปพัฒนานะครับนี่ โอ้ข้อตันข้อหนาดี นะครับเบิ้งเล็บเบิ้งยังเก่านะครับเล็บ กีบเล็บกีบเท้าสวยนะครับนี่ ต้นโตดีหนารอหัวโหนกนะครับเขาเปิด นะ
กินยาเก่ง
เบิ้งใกล้ๆนะเพิ่นจะตื่นแน่นะครับ
กินเก่ง
เพิ่ง
เป็นตื่นแดว่าไทยเข้าไหมเอ้ยแทงเข้าไหมสวนสะพายเพิ่นไหม
ไทยเข้าไหมนะครับเพิ่นจะตื่น นะครับ นี่ เบิ้งถ่ายเบิ้งยังเอานะครับ นี่ถ่ายโอ้ถ่ายยืนนะครับนี่ ยืนสวยนะครับนี่เบิ้ง
เดี๋ยว
นะครับพี่น้องครับนะครับเป็นลูกชายของเจ้าซูเปอร์นะครับ11เดือนครับผม135ได้ป่ะแม่35ได้ป่ะ ไก่เคียงป่ะ
ไก่อยู่ก็ซ้ำนั่นล่ะไปมันก็ทุด
เนาะประมาณ 34 3 35 36เลยครับประมาณนี้ครับ
จ้าประมาณนั่นล่ะ
ยืนดีๆก็ดีนะครับ
ยังบ่ได้หันจักเทีย
นี่นะครับ ก็นะครับเอาไปเดินสนามกัน นะครับรุ่นฟันน้ำนมได้ครับ140นะครับนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
สบายๆเลย เอานะครับน้องสีห่อนนะครับเพิ่งเปลี่ยนส่วนสะพายนะครับแม่มีราคาป่ะครับแม่เปิดไปได้ไปเลย
เปิดไว้15
150,000 บาทได้ไหมเนาะนะครับผมกับลูกไส้เจ้าซุปเปอร์
จ้า มาเบิ่งเอาหนักคอกมาต่อเอา
นะครับ เบิ่งหน้าคอกหน้าฟาร์มเอา
จะได้เพื่อเราเพื่อต่อ
บ้านโนนสมบูรณ์นะครับตำบลนากว้างอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีไม่รักฝากเบอร์จะรอได้ไหมโอ้โห
085
085 747
747 2397
2397นะแม่เนาะนะครับวันนี้ก็บ่ตำมาเล่นน้ำกะนะครับให้แม่เพิ่นนะครับเปิดคอกเปิดราคาให้พี่น้องรับชมกันนะครับก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
จ้า จ้า จ้าสวัสดีค่ะ